สวัสดีค่ะทุกคน ADMIN AVA เองนะคะ วันนี้มีเรื่องผีที่ได้มาจากคุณป้าสายใจเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวป้าเองเลย สมัยก่อนตอนที่ป้าสายใจยังสาวๆ อยู่แถวบ้านนอกอีสาน เรื่องมันเริ่มจากสมัยนั้นชาวบ้านแถบอีสานมีความเชื่อเรื่องการอยู่ไฟหลังคลอดค่ะ ต้องนอนบนแคร่ไม้ไผ่ก่อไฟอุ่นๆ ไว้ข้างใต้ แล้วก็ต้องมีคนคอยดูตลอด กลัวไฟจะแรงไป เป็นวิธีที่ทำกันมาแต่โบราณ เขาว่าช่วยให้หายเร็ว ป้าสายใจตอนนั้นท้องแก่ใกล้คลอด ลุงสมชายก็ให้อยู่แต่ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน วันนั้นป้ากำลังเตรียมทำกับข้าวอยู่ ได้ยินเสียงตาเพิ่มขี้เมา ร้องเพลงเอะอะโวยวายมาแต่ไกล แกเดินโซเซกอดขวดเหล้าตรงเข้ามาถามหาลุงสมชาย ป้าก็บอกว่าลุงไม่อยู่ ตาเพิ่มก็แซวว่าท้องโตแล้วนี่ ถ้าได้ลูกชายจะเลี้ยงให้ ป้าก็เลยบอกว่าถึงเป็นลูกสาวแกก็ต้องเลี้ยง ตาเพิ่มแกชอบมานั่งกินเหล้าคุยกับลุงสมชายประจำ เป็นคนดีมีน้ำใจ ใครขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยหมด คุยกันได้สักพัก ตาเพิ่มแกอยากกินแผกุ้ง บอกว่าจะไปหากุ้งที่หนองน้ำมาให้ป้าทอดให้กิน ป้าก็ตกลง พอตกเย็นลุงสมชายกลับมาก็ยังไม่เห็นตาเพิ่ม ทั้งสองคนเลยกินข้าวกันแค่สองคน รุ่งเช้ามีคนวิ่งมาบอกว่าเจอตาเพิ่มนอนคว่ำหน้าจมน้ำตายอยู่ในหนอง ทำเอาป้ากับลุงตกใจมาก จัดงานศพให้ตาเพิ่มท่ามกลางความเสียใจของทุกคน ป้าไม่ได้ไปงานศพ เพราะกำลังท้องลุงเลยห้ามไว้ หลังจากงานศพตาเพิ่มไม่นาน ป้าก็เจ็บท้องคลอด สมัยนั้นการเดินทางไปโรงพยาบาลมันลำบาก ก็เลยคลอดที่บ้าน หมอตำแยมาทำคลอดให้ ป้าได้ลูกชาย หมอตำแยเอาน้ำมาล้างคราบเลือด กลิ่นคาว แล้วบ้านสมัยก่อนเป็นพื้นไม้ยกสูง น้ำมันก็จะไหลลงไปใต้ถุนบ้าน เขาเลยเอาหนามพุทรามาวางไว้ แล้วก็โรยปูนขาวกันผีมากินเลือด พอถึงช่วงอยู่ไฟ ลุงสมชายก็เป็นคนเตรียมฟืน ใส่ไว้ใต้แคร่ แล้วก็เอาลูกใส่กระด้งนอนอยู่ไฟด้วยกัน มีลุงคอยดูไฟอยู่ใกล้ๆ คืนนั้นป้าตื่นมากลางดึก เห็นลุงนั่งสับประงกสงสารก็เลยปลุกให้พาลูกขึ้นไปนอนบนบ้าน ลุงก็ยังอยากอยู่เวรต่อ แต่ป้าบอกว่าอยู่คนเดียวได้ พรุ่งนี้ต้องไปทำนาแต่เช้า ลุงก็เลยยอมอุ้มลูกขึ้นไปบนบ้าน ท่ามกลางความเงียบ ลมหนาวพัดมาเป็นระยะ ป้าได้ยินเสียงกรอบแกรบเหมือนคนเดินอยู่ไม่ไกล พอมองไปที่ใต้ถุนบ้าน เห็นเงาดำรางๆ เหมือนคนกำลังคลานข้ามกองหนามพุทราเข้ามา ป้าก็ร้องทักออกไป พยายามหรี่ตามอง แสงจันทร์ส่องลงมา เห็นเป็นผู้หญิงแก่หลังค่อม ผมขาว ยาวรุงรัง ฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันสีดำ กำลังจ้องมองมาอย่างน่ากลัว แกค่อยๆ เดินอ้อมเข้ามาหาป้า ป้าตกใจจะร้องเรียกลุง แต่ไม่มีเสียง เหมือนโดนผีอำ ลุกก็ลุกไม่ขึ้น ยายแก่คนนั้นมายืนอยู่ตรงปลายเท้า แกแลบลิ้นยาวเลียริมฝีปาก ป้ารู้ทันทีว่ายายคนนี้เป็นปอบ ป้าเรียกพี่สมชายชาย เสียงแผ่วเบาเหมือนคนไม่มีแรง ปอบยายแก่ค่อยๆ คลานคล่อมร่างป้า วินาทีนั้นป้าหลับตาปี คิดว่าตัวเองต้องตายแน่ๆ ทันใดนั้นก็มีฝ่าเท้าถีบผีปอบ กระเด็นหงายหลังตกแคร่ ป้ารีบลืมตาขึ้น เห็นตาเพิ่มยืนอยู่ข้างๆ ไม่ต้องกลัวอีสายใจ ผีตาเพิ่มหันมาบอก แล้วมองไปยังปอบยายแก่ที่ลุกขึ้นมา ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร เสียงลูกร้องไห้มาจากบนบ้าน ดึงความสนใจของผีปอบ มันยกเท้าถีบตาเพิ่มกระเด็น แล้วย่างสามขุมขึ้นบันไดบ้าน แต่ตาเพิ่มก็โผล่มาดักหน้าไว้ ถีบปอบยายแก่กลิ้งตกบันได กูบอกให้มึงออกไป ผีปอบสู้ไม่ได้ มองมาด้วยความแค้นค่อยๆ ถอยหลังหายไปในความมืด ผีตาเพิ่มเดินมานั่งอยู่ปลายแคร่ แม้ป้าจะกลัว แต่ก็อุ่นใจมากกว่าที่ผีตาเพิ่มโผล่มาช่วย กูจะอยู่เฝ้ามึงเอง แกบอกแล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งคืน ป้าก็ยังเห็นปอบยายแก่เดินวนเวียนอยู่รอบๆ แต่มันไม่กล้าเข้ามาใกล้ ถ้าไม่มีตาเพิ่ม ป้าไม่อยากคิดเลยว่าจะเป็นยังไง รุ่งเช้าป้าสะดุ้งตื่นจากเสียงปลุกลุง เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ลุงฟัง ตอนแรกลุงคิดว่าป้าแค่ฝันไป แต่พอพูดถึงตอนได้ยินเสียงลูกร้องไห้ ลุงก็เชื่อทันที เพราะเมื่อคืนลุงตื่นมากล่อมลูกให้หลับ แต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากข้างล่างเลย หลังจากวันนั้นทุกคืนตอนอยู่ไฟ แม้ลุงจะคอยเฝ้าอยู่ใกล้ๆ แต่ป้ารู้สึกว่าตาเพิ่มยังคอยวนเวียนดูแลไม่ไปไหน พออยู่ไฟครบกำหนด ป้าก็ทำทอดแพกุ้ง พาตาเพิ่มกับลูกมาไหว้ตาเพิ่มที่หนองน้ำ เพื่อเป็นการขอบคุณที่คอยดูแล ป้าสายใจเล่าว่า เรื่องราวของผีตาเพิ่มที่มาเฝ้าคืนอยู่ไฟ ถูกพูดถึงไปทั่วหมู่บ้าน จนกระทั่งหลังจากนั้น เมื่อมีหญิงแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดต้องอยู่ไฟ ทุกคนก็จะจุดธูปบอกตาเพิ่มให้มาช่วยปกป้องคุ้มครองตนและลูก ซึ่งหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นตาเพิ่มมานั่งอยู่ปลายแคร่บ้าง ก็เห็นตาเพิ่มคอยมาวนเวียนรอบๆดูแลอยู่ไม่ห่าง ซึ่งทุกครั้งชาวบ้านก็จะนำของมาไหว้ตาเพิ่ม เหล้ายาปลาปิ้ง สะท้อนให้เห็นว่าแม้ตาเพิ่มจะจากไปแล้ว แต่ความมีน้ำใจและการชอบช่วยเหลือผู้อื่นของแกก็ยังคงอยู่จนกลายเป็นความเชื่อที่ชาวบ้านยึดถือและปฏิบัติสืบต่อกันมา เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องผีตาอีดเฝ้าคืนอยู่ไฟที่ ADMIN AVA นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ